ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เว้ยเว้ยนายตัวร้ายที่รักตอนที่168หลอกใช้ โชคชะตานี้ทำให้ชุยหังที่เพิ่งจะอารมณ์ไม่แน่นอนนั้นผ่อนคลายลงมาทันที ดาวคณะคนนั้นแล้วก็หัวหน้าฝ่ายคณะโลจิสติกอะไรนั่นอีกจะเป็นอย่างไรก็เป็นไปเถอะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเหรอ ที่จริงแล้วตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากรู้จักพวกเขาเลยอีกทั้งยังไม่อยากอดทนกับพวกเขาด้วย เกลียดที่สุดก็คือคนเสแสร้งแบบนั้น ผู้ชายยอมให้ผู้หญิงก็ได้แหละแต่ต้องไม่ใช่แบบนี้ถือว่าตัวเองเป็นผู้หญิงแล้วเป็นฝ่ายถูก ที่จริงดอกบัวสีขาวชนิดนี้ทำให้คนอื่นอยากจะอาเจียนได้ง่ายๆถ้าหากต้องยอมพวกเขาชุยหังรู้สึกว่าไม่มีเกียรติ การให้อภัยนั้นการอดทนนั้นไม่เคยเหมือนกันถ้าหากเป็นปัญหาเล็กๆหรือไม่ก็สถานการณ์พิเศษตัวเองสามารถให้อภัยและอดทนได้แต่ถ้าไม่ใช่สถานการณ์พิเศษแค่อ้างว่าตัวเองเป็นผู้หญิงแล้วสร้างสถานการณ์พิเศษขึ้นมาแบบนี้แล้วตัวเขาเองต้องอดทนไปทำไมกัน โอเคฉันจะไปรับนายแล้วนายกลับกับฉันข้อความที่หลูจื้อตอบมาทำให้ชุยหังตะลึง มารับตนเองแล้วกลับไปกับเขา ไปที่ไหนกันกองทัพของเขา กองทัพไม่น่าจะให้คนนอกเขาไปได้นะถึงแม้ว่าตัวเขาเองถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพแล้วก็เถอะเหอะ ไปที่ไหนเหรอชุยหังถามไป ถึงเวลาเดี๋ยวนายก็รู้เองต่อมาหลูจื้อก็ส่งสติกเกอร์ยิ้มกลับมา จากนั้นก็ส่งภาพเคลื่อนไหวมาเป็นภาพเด็กผู้ชายกุมหน้าเด็กผู้หญิงแล้วหอมหนักๆแน่นๆไม่ปล่อย ชุยหังอารมณ์ดีขึ้นมาแล้วเขาจะไม่โมโหนานไปกับคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยถ้าเป็นแบบนั้นเสียเวลาตัวเอง อีกทั้งยังไม่มีผลอะไรกับคนอื่นด้วย จากนั้นหลูจื้อก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรอีกชุยหังตอนนี้ก็ขี้เกียจจะเดาแล้วว่าหลูจื้อตอนนี้กำลังยุ่งอะไรอยู่คิดมากไปนอกจากจะทำให้ตัวเองเหนื่อยแล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย โดยเฉพาะครอบครัวของทั้งสองคนนั้นเข้ากันไม่ได้ก็เพราะความไม่เชื่อใจกันถึงได้เกิดขึ้น ตัวเขาเองไม่ได้ซื่อบื้อขนาดนั้นถึงจะไม่ได้เป็นคนที่มีความสุขอย่างลิตเติ้ล 2B1 ชุยหังช่วงนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรแต่กับคณะของผู้หญิงกลุ่มนั้นกลับใจเย็นไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะกับกลุ่มผู้หญิงคณะโลจิสติกกลุ่มนั้น หลังจากได้ข่าวเรื่องของชุยหังต่างก็รู้สึกว่าแบบนี้ไม่ค่อยเป็นสุภาพบุรุษเท่าไหร่ แต่ชุยหังกลับไม่คิดแบบคนเหล่านั้นนั่นเป็นปัญหาพวกเขาทำไมต้องเอามาใส่สมองตัวเองด้วยล่ะ ตอนที่ผู้หญิงคณะขนส่งมาคุยกับชุยหังอารมณ์ชุยหังในตอนนั้นจะปฏิเสธการขอโทษ เพราะถ้าต้องขอโทษควรต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นขอโทษ แต่ผู้หญิงคณะโลจิสติกกลับพูดว่าดาวคณะคนนั้นไม่ว่าจะทำผิดหรือไม่ผู้ชายก็ไม่ควรทำผู้หญิงเสียน้ำตา ชุยหังคิดว่าความคิดแบบนี้ช่างน่าขำเสียจริงดาวคณะคนนั้นร้องให้แค่นั้นคนอื่นก็เห็นใจแล้ว ผู้หญิงดีๆไม่ควรโดนผู้ชายทำร้ายควรจะได้รับปกป้องไม่ทำให้พวกเธอเสียน้ำตา แต่ดาวคณะคนนี้พูดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่ดีเหรอ เห็นได้ว่าสำหรับชุยหังแล้วเธอไม่มีคุณสมบัตินั้นเลย ถ้าหากเด็กสาวที่อ่อนไหวเหล่านั้นหลั่งน้ำตาเมื่อเห็นว่าดอกไม้หายไปดวงจันทร์ก็หายไปด้วยผู้ที่หลงผิดทางศีลธรรมเหล่านี้ยังคงขอให้ดวงจันทร์และดอกไม้ออกมาขอโทษหรือไม่ ความคิดเช่นนี้ช่างบ้าเสียจริง ชุยหังไม่อยากอยู่กับคนแบบนี้ไม่อย่างนั้นตัวเขาเองคงจะเป็นบ้า คุณไม่ต้องหาข้ออ้างได้ไหม หากน้ำตาปิดบังความจริงได้ฉันก็จะบีบน้ำตาให้พวกคุณเห็นคนที่หลั่งน้ำตาใครๆก็ต้องสงสารเหรอชุยหังพูดกับหัวหน้าฝ่ายหญิงคณะโลจิสติก นายเป็นผู้ชายทำไมขอโทษไม่ได้ อีกฝ่ายยังคงย้ำไม่หยุด อย่ามีปากเสียงกับผู้ชายผู้ชายแล้วไม่กันผู้ชายควรต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ไม่ได้ทำเหรอฉันสนิทกับเธอเหรอ เวยเยนายตัวร้ายที่รัก ตอนที่169กลอุบาย ชุยหังรู้สึกจริงๆว่าอีกฝ่ายที่เป็นหัวหน้าฝ่ายคนนี้บ้าไปแล้วจัดว่าเป็นกลุ่มสตรีนิยมสมองคงไม่ปกติไปแล้ว ผู้ชายสามารถยอมอ่อนให้ผู้หญิงได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ควรต้องมีกฎเกณฑ์ใดๆเหมือนกับว่าผู้หญิงอย่างพวกเธอไม่ด่าพวกเขาเขาคงเกรงใจพวกเธอไปแล้ว หลังจากนั้นหัวหน้าฝ่ายนั้นจริงๆแล้วคงไม่มีทางเลือก ชุยหังรู้สึกว่าดาวคณะคนนั้นควรถอนตัวออกจากการแข่งขันเต้นรำมิตรภาพครั้งนี้หรือไม่ก็ควรเปลี่ยนตัวเอง ไม่เคยคิดว่าเธอจะขอโทษตัวเอง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของดาวคณะชุยหังก็รู้สึกสับสนกับตัวเองเล็กน้อยนี่จะเสแสร้งอะไรอีกตัวเขาเองตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ขอเจอเธออีกไปจนแก่ตายเลย เธอขอโทษแล้ว เธอจะถอยเพื่อก้าวไปข้างหน้าแล้วแสดงให้ตัวเองไม่ใช่ผู้ชายเหรอ ความขัดแย้งได้ปรากฏขึ้นแล้ว ในฐานะที่ตัวเองเป็นชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งมาขอโทษแล้วยังไม่เหลือทางให้เดินเลยสักนิดถึงเวลานั้นคนอื่นจะมองตัวเองยังไง ตัวเองจำเป็นต้องเต้นคู่กับเธอต่อไปไหม แบบนี้ช่างประมาทเหลือเกินที่จริงแล้วชุยหังยังไม่เคยเลยที่หลังจากทะเลาะกับคนอื่นแล้วยังคงเล่นด้วยกันได้ ถึงอย่างไรเขาก็ไม่เคยทะเลาะแบบนี้กับใครมาก่อน เพราะว่าตอนสมัยมัธยมทุกคนต่างก็เรียนแล้วก็เรียนเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่เคยมีเวลาไปเที่ยวเล่นแล้วก็ไม่มีอะไรทุกข์ใจเหมือนโต้เอ๋อสองแต่พอเข้ามหาวิทยาลัยแล้วไม่เหมือนกันเลยรู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนสังคมกลุ่มเล็กๆสามารถเจอคนได้ทุกประเภท อย่างไรก็ตามเขาไม่อยากสารภาพอะไรในตอนนี้ไม่ว่าอีกฝ่ายคิดจะทำอะไรเขาก็จะทำด้วย เขาไม่ต้องการคะแนนนี้แล้วก็ไม่แคร์ที่จะไปขายหน้าไปกับดาวคณะคนนี้แล้ว เขาไม่ได้บอกว่ายอมรับคำขอโทษจากดาวคณะแต่ยอมที่จะเป็นคู่เต้นกับดาวคณะต่อไป ฝึกซ้อมมาตั้งหลายวันแล้ว ถือว่าเป็นการขอบคุณให้ตัวเองสำหรับหลายวันมานี้เป็นข้อแลกเปลี่ยนแล้วกัน หลังจากจัดการเรื่องนี้ตัวเองจะเตรียมตัวไปเจอกับหลูจื้อในวันหยุดนี้ สิ่งที่เขาสนใจในตอนนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างเขากับดาวคณะคนนี้ขอแค่เธอไม่มานุ่งกับเขาก่อนเขาก็จะไม่ไปทำอะไรเธอก่อน ที่จริงแล้วเขายังรู้สึกได้ว่ากับดาวคณะคนนี้ยังมีอาการประหม่าตอนที่ทั้งสองคนเต้นด้วยกันต่างฝ่ายต่างไม่มองหน้ากันเลย หัวหน้าฝ่ายคณะโลจิสติกคนนั้นทำหน้าเหมือนคนอื่นเป็นหนี้ไม่คืนเงินเธอจ้องมองมาที่ชุยหัง ชุยหังกลับให้ความสนใจเธอคนที่ไม่รู้จักเหตุผลรู้จักแต่การเสแสร้งแบบนี้ไม่รู้ว่าได้มานั่งในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายได้อย่างไรเป็นที่น่ารังเกียจต่อคนที่มองมาจริงๆเขามาที่นี่เพื่อมาเรียนหนังสือไม่ได้มาแสดงศึกบุปผาวังมังกร3กับพวกเขา วันแสดงจริงมาถึงแล้วชุยหังสวมชุดคณะเทคนิคการเดินเรือของเขาใส่หมวกหม้อตาลถึงจะไม่ใหญ่มากแต่ดูมีพลังมาก ดาวคณะคนนั้นดูเหมือนจะตะลึงนิดหน่อยเพราะว่าการแต่งกายตอนซ้อมของชุยหังก่อนหน้านี้ค่อนข้างเป็นแบบสบายๆชุยหังไม่ได้คุยอะไรกับเธอเพียงแค่จ้องกันและกัน ดังนั้นถึงแม้ว่าวันนี้ดาวคณะจะตั้งใจแต่งตัวเป็นพิเศษชุยหังก็ไม่เอาปากชมสักคำ คนที่จิตใจชั่วร้ายก็แค่เกิดมาหน้าตาดีแต่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเลย แต่เหมือนกับว่าชุยหังจะประเมินความร้ายกาจของผู้หญิงคนนี้ต่ำไปเมื่อถึงคิวแสดงของพวกเขาดาวคณะคนนั้นตั้งใจเดินไปครึ่งจังหวะจากนั้นก็ไม่ก้าวเท้าต่อชุยหังจึงเหยียบโดน ดาวคณะร้องตกใจในตอนนั้นดึงดูดความสนใจของคนอื่นทั้งหมด ชุยหังตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ในใจตอนนั้นเข้าใจแล้วไม่แปลกใจที่เธอยืนยันที่จะเต้นคู่กับเขาที่แท้ก็จะทำแบบนี้นี่เองทำให้ทุกคนเข้าใจว่าตัวเขาเต้นแย่มากๆเธอนั้นได้รับความลำบากจริงๆอย่างไรก็ตามกลอุบายแบบนี้ถ้าหากทำให้เขากลัวได้พูดได้เลยว่าดาวคณะคนนี้คิดมากเกินไปแล้ว 1 Little 2B ชื่อตัวละครจากเรื่องที่ซื่อบื้อขี้อายแต่ชีวิตก็โชคร้ายบ่อยๆแต่เขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ 2 โต้เอ๋อเป็นตัวละครจากบทละครเรื่องความทุกข์ระทมของโต้เอ๋อโดยกวนแฮ่นชิงนักเขียนบทละครผู้โด่งดังในราชวงศ์หยวนเรื่องมีอยู่ว่าโต้เอ๋อกำพร้าแม่ถูกพ่อขายไปเป็นสะใภ้ให้บ้านท่านยายใช่ ต่อมา สามีล้มป่วยจนตายแต่กลับถูกคนกลั่นแกล้งว่าวางยาพิษสามีตัวเองผู้พิพากษาก็รับสินบนจากคนอื่นลงโทษโต้เอ๋ออย่างทารุณบีบบังคับให้สารภาพแต่นางไม่ยอมเขาจึงสั่งเฆี่ยนตีท่านยายใช่แทน ในที่สุดโต้เอ๋อจำใจยอมรับผิดและถูกประหารชีวิตคนจีนจึงนิยมพูดเปรียบเปรยความทุกข์ของตัวเองกับโต้เอ๋อ 3. ศึกบุปผาวังมังกรเป็นเรื่องราวของนางกำนันสี่ฝ่ายในวังหลวงได้แก่ฝ่ายเครื่องประดับฝ่ายเสื้อผ้าฝ่ายโภชนาการและฝ่ายออกแบบที่แข่งแย่งชิงดีเฉือดเฉือนกันด้วยแรงริษยา ช่อง Ma Fang Si เวยเวยนายตัวร้ายที่รัก ตอนที่170เวลาชนกัน ดูเหมือนว่าชุยหังจะไม่เป็นเหมือนกับคนอื่นตอนที่ได้ยินเสียงคู่เต้นร้องขึ้นเขาไม่ได้แสดงอาการลุกลี้ลุกลนแต่เขากลับเหยียบเท้าของดาวคณะอย่างหนัก ครั้งนี้ดาวคณะน่าจะไม่ได้เตรียมการไว้น่าจะเป็นเรื่องจริง ชุยหังไม่ได้สนใจอะไรมากนักเพียงมองเธอด้วยสายตาว่างเปล่าแล้วพูดกับเธอเบาๆถ้าเธอเล่นแบบนี้อีกฉันจะเหยียบอีก ในใจของดาวคณะคงเกลียดชุยหังเป็นอย่างมากเพราะตอนนี้แสดงออกได้ชัดเจนมาก ดูเหมือนว่าแผนที่จะใช้กับชุยหังนั้นไม่ได้ผล และคงจะใช้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว เธอเต้นไปด้วยความประหม่าจนจบเพลงดูเหมือนเธอตัวหดลงไปเยอะมากไม่มีท่าทีมั่นใจอย่างตอนแรก จากการเคลื่อนไหวของเธอนั้นดูไม่ออกเลยว่าเธอผ่านการเรียนเต้นรำมาหลายปีแล้ว ชุยหังไม่ได้รู้สึกทุกข์ใจหรือเสียใจอะไร สำหรับแผนการนี้ตัวเองกลับไม่รู้สึกพอใจอะไร แต่กับชุยหังยิ่งเต้นยิ่งรู้สึกมั่นใจในตัวเองทุกจังหวะการเต้นเขาช่วยให้ดาวคณะตามเขาได้ ในที่สุดการเต้นจบลงชุยหังและดาวคณะแค่มองหน้ากันชุยหังเดินกลับไปนั่งตรงที่นั่งตัวเองโดยไม่ได้พูดอะไรกับดาวคณะสักคำ แต่เธอกลับเจ็บเท้าเพราะทำตัวเอง จากนั้นไม่นานหัวหน้าฝ่ายหญิงโลจิสติกคนนั้นก็เดินเข้ามา เมื่อกี้นายเหยียบเท้าเธอ นายไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอหัวหน้าฝ่ายเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบเป็นผมเหยียบเท้าเธอหรือว่าเธอจงใจให้ผมเหยียบพวกคุณดูไม่ออกเหรอ ที่จริงนายไม่ใช่ผู้ชายหัวหน้าฝ่ายเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบผมไม่ใช่ผู้ชายแล้วเกี่ยวอะไรกับคุณล่ะผมไม่ชินกับความสัมพันธ์แบบชายหญิงคุณไม่ต้องมาถามผมอีกแล้วนะ คนข้างๆชุยหังที่อยู่ในห้องนี้ต่างก็ยิ้มกันออกมา หัวฝ่ายโกรธจนหน้าแดงประโยคนั้นทำให้เธอขายหน้าจึงเดินหนีไปทันที แต่กลับชุยหังนั้นไม่ได้รู้สึกละอายใจอะไร คนแบบนี้ไม่ควรต้องไปละอายใจด้วย หลังจากผ่านข้อผิดพลาดนั้นไปแล้วพวกเขาไม่มีทางได้ที่หนึ่งแน่นอนอย่างไรก็ตามไม่คิดว่าการเต้นของคณะอื่นจะมีข้อผิดพลาดเหมือนกันบ้างก็ลืมท่าเต้นบ้างก็ลืมว่าต้องขยับตัวไปทางทิศไหนดี สุดท้ายทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันของคณะขนส่งและคณะโลจิสติกก็ได้รับรางวัลที่3กันหมดและยังได้คะแนนอีกด้วย ความรู้สึกของชุยหังยังคงหนักแน่นเขาไม่ได้อยากได้คะแนนนี้อยู่แล้วไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้คะแนนนี้ด้วย หลังจากจบการแข่งขันชุยหังก็ไม่ได้ติดต่อกับคนทางคณะโลจิสติกอีกและก็ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองคณะด้วย ถ้าหากตัวเขาไปคาดว่าดาวคณะคนนั้นคงจะแต่งตัวจนสวยอีกเหมือนเดิม แต่จิตใจนั้นกลับไม่สวยเลย ไม่กี่วันมานี้ได้ข่าวว่าทีมบาสเกตบอลคณะการขนส่งก็มีกิจกรรมใหญ่เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศคู่แข่งเป็นมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศที่ได้แชมป์มาแล้วหลายถ้วย ความจริงแล้วชุยหังอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์ แต่ วันที่แข่งขันนั้นชนกับวันหยุดสุดสัปดาห์ชุยหังต้องไปเจอกับหลูจื้อในระหว่างสองเรื่องนี้แน่นอนว่าสิ่งที่ชุยหังต้องเลือกต้องเป็นหลูจื้อ คณะขนส่งสิ่งที่ไม่ขาดแคลนที่สุดก็คือผู้ชายโอกาสที่คนไปดูคงเยอะมาก แต่สำหรับชุยหังกลับไม่ได้มีโอกาสพบเขาได้ตลอด วันศุกร์ที่ผ่านมาหลูจื้อได้ส่งวีแชทมาหาเขาให้เขาไปรอที่ประตู3ตอนเช้าจากนั้นเขาจะขับรถมารับตนเอง ชุยหังรับปากเต็มคำเขาได้บอกกับโจเฉวียนแล้วว่าจะไม่ไปดูการแข่งขันที่โรงเรียน ตอนนั้นโจเฉวียนประหลาดใจมากที่โอกาสดีแบบนี้คณะก็ส่งรถมารับอาหารก็มีให้แต่เขากลับไม่ไป ชุยหังไม่ได้บอกเหตุผลอะไรเพียงแค่บอกไปว่าตนเองมีธุระ ตอนนี้สำหรับเขาแล้ววันที่ได้พบกับหลูจื้อเป็นเรื่องยากที่จะได้เจอแค่ข้าวกล่องเดียวมีอะไรสำคัญ เวยเวยนายตัวร้ายที่รัก ตอนที่171เกสต์เฮาส์ วันสุดสัปดาห์มาถึงแล้วชุยหังทิ้งการนอนขี้เกียจแล้วตื่นแต่เช้ามาเตรียมตัว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยทาอะไรบนใบหน้าเลยแต่กลับเสียเวลาล้างหน้าไปหลายรอบ ความรู้สึกแบบนี้ ชุงยังก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงตื่นเต้นแบบนี้ โจเฉวียนโทรหาชุยหังอีกครั้งก่อนที่จะออกเดินทางชุยหังยังคงปฏิเสธเหมือนเดิม คนที่ไม่ไปมีกลุ่ม 426 พวกเขาต่างมีธุระของตัวเองบางคนก็ไปห้องสมุดบางคนก็นอน ทั้งหมดพูดกันว่าในกลุ่ม 426 มีเพียงชุยหังที่ไม่สนใจอะไรแบบนี้ ในที่สุดหลูจื้อก็โทรมา นายตื่นหรือยัง หลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบ ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วหน้าก็ล้างไปหลายรอบแล้วด้วย หน้าทำไมหลายรอบ ตื่นเต้นที่เจอฉันเหรอ หลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังตอบไป อากาศร้อนหน้าก็เลยไปหลายรอบ โกหกต่อก็ต้องพยายามโกหกอีก หลูจื้อพูดขึ้น เห็นได้ว่าเขาไม่เชื่อข้อแก้ตัวนี้เลย ชุยหังได้แต่หัวเราะแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ฉันอยู่ที่ประตู3แล้ว นายมาได้แล้ว หลูจื้อพูดขึ้น นายรอก่อนฉันกำลังจะถึงแล้ว ชุยหังเอ่ยตอบ เขารีบใส่เสื้อผ้าทันทีจากนั้นก็ส่องกระจกแล้วส่องกระจกอีก แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไรก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นธรรมดาเกินไป เหมือนว่าถ้ามีเวลาเขาต้องใส่ใจตัวเองสักหน่อยแล้ว ตัวเองแบบนี้ไปยืนข้างหลูจื้อ ดูไม่ค่อยคู่ควรกับ เขาเลย เขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่จากนั้นก็หยิบมือถือและกระเป๋าสตางค์เดินลงไปข้างล่าง ประตู3อยู่ไม่ไกลรถของหลูจื้อจอดอยู่ตรงนั้นแล้ว หลังจากที่ชุยหังขึ้นรถไปหลูจื้อยังอยู่ในชุดทหารเขาบางดูเปล่งประกายเหลือเกิน เพราะว่าเราจะไปที่ไหนเหรอชุยหังถามขึ้น หลูจื้อเอ่ยตอบถึงแล้วนายจะรู้เองไปกันเถอะ พูดจบเขาก็ออกรถไป ขับรถไปเรื่อยๆบนถนนโล่งๆเพราะว่าไม่อยากให้หลูจื้อได้รับผลกระทบอะไรไม่ดีชุยหังจึงไม่เลื่อนกระจกลงแต่ไม่นานเหงื่อก็ไหลออกมา เป็นอะไร ร้อนไปเหรอหลูจื้อเอ่ยถาม ชุยหังเอ่ยตอบไม่เป็นไรโอเคอยู่ ไม่โอเคก็เลื่อนกระจกลงระบายอากาศเถอะหลูจื้อบอก ความจริงแล้วชุยหังทนไม่ไหวแล้วจึงเลื่อนกระจกลงมาเล็กน้อยพอให้ลมพัดเข้ามา แบบนี้สบายขึ้นเยอะเลย ดูเหมือนว่าชุยหังนับวันก็ยิ่งคุ้นเคยกับบรรยากาศด้านนอกแล้วที่นี่เหมือนว่าจะเป็นที่ที่พวกเขาพบกันครั้งแรก กองทัพของหลูจื้อไกลขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าอย่างนี้ทุกครั้งที่เขามาหาตัวเองจะไม่ไกลไปเหรอแค่ขับก็หมดเวลาไปเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว ไปไปมามา ใช้เวลาอยู่บนรถประมาณ2 ชั่วโมงแล้วที่จริงวันหยุดของเขาควรต้องสบายไม่ใช่เหรอ ก่อนหน้านี้รู้สึกไม่พอใจทำไมหลูจื้อถึงไม่มาหาเขาคิดแบบนี้แล้วรู้สึกผิดกับหลูจื้อขึ้นมา เขาไม่เห็นตำแหน่งของหลูจื้อบนแผนที่เพราะว่าตำแหน่งของกองทัพเป็นความลับจึงไม่สามารถอยู่บนแผนที่ทั่วไปได้ ไม่ใช่ว่านายพาฉันไปกองทัพของนายจริงๆนะชุยหังถามขึ้น หลูจื้อหันมามองเขาครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นข้างกองทัพของพวกเรามีเกสต์เฮาส์พานายไปที่นั่นได้ ไปเกสต์เฮาส์ทำไมชุยหังถามขึ้น หลูจื้อเอ่ยบอกเดี๋ยวฉันมีเรื่องต้องจัดการนิดหน่อยพานายไปที่นั่นก่อนเดี๋ยวฉันค่อยกลับมา ชุยหังไม่คิดว่าที่เขาพาตัวเองมายังต้องมีเรื่องยุ่งอีก ถึงอย่างไรก็มาแล้วก็ไม่อยากให้หลูจื้อต้องไปส่งเขากลับ แต่ว่าเขาคิดจะทำอะไรถึงให้ตัวเองนั้นรอเขาอยู่ที่เกสต์เฮาส์